แต่พวกเราเป็นม็อบมีกระดูกสันหลัง เรามีกระดูกสันหลังพอ ไม่ต้องเที่ยวใส่เสื้อสีเหลืองและถือรูปเจ้าแล้วไปฟาดฟันคนนู้นคนนี้อันนั้นเขาเรียกว่าอนารยชนหรือเรียกง่ายๆว่าป่าเถื่อน วันนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงพูดถึงสถาบันกษัตริย์ก็ลดลงลดลงอยู่ทุกวันถามว่าคนพวกนี้ทำให้สถาบันกษัตริย์ดูดีขึ้นหรือดูแย่ลง ตอบใจตัวเองที่พวกเสื้อเหลือง นี่คือความรักที่คุณมีต่อสถาบันจริงๆหรือ หรือมีสถาบันเอาไว้คอยตีหัวคนอื่น นะครับ วันพรุ่งนี้วันนี้น่าแปลกใจผมมาสอนอนี่ผมนึกว่าป่าช้าตำรวจหายไปไหนหมด ไม่เห็นตำรวจเลยผมนึกว่ามายืนอยู่หน้าป่าช้าไม่ลงพักเงียบตำรวจแทบไม่มีมีแต่พวกเรา นะฮะ วันที่จับไม้ระยองโอ้โหทุบคบปึ้งปั้งกระจกแตกเอาวันนี้จับพวกนั้นโอ้โหรั้วก็กันไม่ได้เดินถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ดีตำรวจไม่ตกบ่อน้ำข้างทางตกหลุมไป
ค่ะสำหรับบรรยากาศการปราศัยที่สน.หัวหมากนะคะของกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะคะในวันนี้นะคะ
ทำไมมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน นะฮะ ผมเห็นแล้วมันก็เหลืออด
ตรงหน้าที่ทางลูกเพจเห็นณขณะนี้นะคะก็คือจ่านิวค่ะวันนี้เนี่ยจ่านิวเนี่ยได้ถูกรับเชิญ
เกียรติตำรวจของไทยคือเกียรติของการพิทักษ์สันติราษฎร์ ราษฎร์ในที่นี้คือราษฎรแต่พอคุณเอาไปใส่ตัวกลัน
ให้ขึ้นมาปราศัยนะคะที่สน. หัวหมากในวันนี้ด้วยนะคะ
มันก็เลยกลายเป็นราษฎร์เฉยบอกตำรวจให้รู้ไว้ว่าคำว่าพิทักษ์สันติราษฎร์คือราษฎรไม่ใช่ราชะ ไม่ใช่ราชะที่แปลว่ากษัตริย์เท่านั้น วันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนสรุปแล้วตำรวจสน.หัวหมากพิทักษ์สันติราษฎรได้อย่างนี้เหรอ วันพรุ่งนี้นะครับเราต้องกดดัน
สำหรับการขึ้นกล่าวปราศัยของจ่านิวนะคะก็เมื่อเวลา
ผมก็อยากจะรู้ ว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหง
สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาหรือว่าหนึ่งทุ่มตรงนะคะทางจ่านิวเนี่ยได้ขึ้นมา
เหตุอะไรกันหนอเขาถึงเลือกที่จะ ปกป้องปล่อยให้คน
ปราศัยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นนะคะที่มีการปะทะกันนะคะระหว่างกลุ่มของนักศึกษากับมวลชนเสื้อเหลืองที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
ให้พวกนั้นเข้าไปในมหาลัยทำร้ายนักศึกษาเลยได้แต่กลับเบียดขับขับไล่นักศึกษาของตัวเองออกมาอยู่ตรงนี้ นี่คือหัวใจอันอำมหิตของผู้บริหารใช่หรือไม่ ทำได้อย่างไรหัวจิตหัวใจคุณมีหรือไม่ เป็นผู้บริหารก็ต้องปกป้องรักษาความปลอดภัยนักศึกษาแต่วันนี้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามดูท่าน่าจะปกป้องคนเสื้อเหลืองซะมากกว่า แล้วจะไม่ให้เด็กถอนหงอกพวกคุณได้ยังไง นะครับ ก็ขอระบายนิดนึงผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกเจ็บปวดเห็นภาพเด็กนักเรียนต้องมาโดนพวกนั้นตี
สำหรับสาระ
โดนบางคนถึงเรียกว่าโดนกระทืบ
สำคัญนะคะที่ทางจ่านิวเนี่ยได้ขึ้นปราศัยในวันนี้นะคะโดยสาระสำคัญหลักๆเลยเนี่ย
ความปราณีของพวกนี้นะครับเหมือนกับความจงรักภักดีเข้าไส้เข้าเลือดจนลืมความเป็นคนไปหมดแล้ว
ก็จะเป็นการแสดงความไม่พอใจนะคะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นที่ผ่านมานะคะที่กลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองเนี่ยมีการ
นี่คือนิสัยของคนที่อ้างว่าตัวเองจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์มาโดยตลอด
เกิดเหตุการณ์ปะทะกับทางกลุ่มของนักศึกษา นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่จ่านิวบอกว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้
แทนที่จะจงรักภักดีอย่างมีหัวใจแต่มันความจงรักภักดีแบบไร้ความเป็นมนุษย์ นี่แหละครับ
สำหรับ
เขาบอกว่าเขาเขาก็พูดเขาก็ว่ากันไป
บรรยากาศในการชุมนุมนะตอนนี้นะคะต้องบอกว่า
นี่ยิ่งภาพก็ยิ่งล้นเข้าไปอีก
หลังจากที่ทาง
บอกว่าจะมาขอประนามคนที่ล้อมขบวนเสด็จ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยทางมวลชนเสื้อเหลืองเนี่ยได้มีการประกาศยุติการชุมนุมนะคะ
พระราชินี
บริเวณด้านนอกเนี่ยก็มีของคณะราษฎรนะคะบางกลุ่มเนี่ยได้มีการ
วันนั้นผมก็ไม่เห็นใครล้อมเห็นแต่ตำรวจล้อมขบวนเสด็จ ที่ใครจะเถียงผมมีไหมครับ
เข้ามาเพื่อที่จะขอเจรจานะคะซึ่งหลังจากที่
ภาพที่เราเห็นเราก็เห็นตำรวจตั้ง และผู้ชุมนุมก็อยู่ถัดออกมาไม่มีใครที่ตำรวจที่ล้อมรถ
มีการยุติชุมนุมกันเสร็จแล้วเนี่ยทางคณะราษฎรของทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะก็ได้มีการเดี๋ยวจะ
ล้อมรถขบวนเสด็จไปเลย แต่วันนี้
มาเพิ่มเติมนะคะมาสมทบกับที่สน.หัวหมากนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่บริเวณสน.หัวหมากเนี่ยมีประชาชนเนี่ย
พวกเสื้อเหลืองเนี่ย เข้ามาล้อมนักศึกษาเข้ามาทำลายนัก นักกิจกรรม ดูสิครับพวกนี้จะโดนแจ้งดำเนินคดีอะไรไหม
เข้ามากันเต็มพิกัดพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ ล้นไปจนถึงบริเวณด้านนอกที่กำลังมีการก่อสร้างกันอยู่ค่ะ
เรายืนหยัดกันไว้ว่าเราเป็นม็อบที่มีกระดูกสันหลังไม่ใช่ม็อบที่มีเส้นแต่หัวใจความเป็นคนไม่มีอย่างนั้นอย่าไปทำ วันนี้นะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาล เดี๋ยวอีกสักครู่ ประยุทธ์จันทร์โอชามันจะออกแถลงการ เราก็ต้องมาคอยดูซิว่าน้ำหน้าอย่างมันจะพูดยังไงซึ่งผมเชื่อว่าคนคนนี้ความหน้าด้านมันเกินเบอร์สิบแล้ว ถึงขนาดจะหาคนมาสนับสนุนหาคนมาเป็นมาเป็น backup ให้ตัวเองถึงกับให้ข้าราชการใส่ชุดสีกากีมาเดินขบวน เกิดมาก็เพิ่งจะได้เห็นเนี่ยแหละครับ เราด่าอยู่ทุกวันว่าภาษีกูภาษีกู พวกนี้ทำงานในเวลาในการก็เสียก็เงินเดือนอย่างไรภาษีประชาชนภาษีพวกเราวันนี้นะครับมันเอาประชาเอาภาษีประชาชนไปล้างผลาญเพื่อเดินขบวน
สำหรับบรรยากาศที่บริเวณสน.หัวหมากณขณะนี้นะคะก็จ่านิวเนี่ยได้มีการขึ้นปราศัยนะคะกับทางน้องๆนักศึกษาเนี่ยเมื่อเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาหรือว่าหนึ่งทุ่มตรงที่ผ่านมา
เพื่อเดินขบวนปกป้อง เพื่อให้ประยุทธ์อยู่ต่อได้ไปวันๆเท่านั้น ภาษีกูต้องเอามาปกป้องมาเรียกร้องผลประโยชน์ให้ประชาชน ไม่ใช่เรียกร้องผลประโยชน์ให้แค่ชนชั้นนำไม่กี่คนใช่ไหมครับ
ขณะที่บริเวณบรรยากาศโดยรอบค่ะเดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูนะคะก็มีประชาชนนะคะน้องๆนักศึกษาเนี่ยต่างเดินทางมาร่วมกันฟังคำปราศัย
อะไรกันนี่คือความ ความหน้าด้านหน้าทนจนไม่เกรงเกรงต่อ คำคำกดด่าคำประณามของประชาชน
จน กินพื้นที่ไปถึงบริเวณด้านนอกที่มีการก่อสร้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงกินพื้นที่ไปยังบริเวณด้านข้างของสน.
นะครับ วันนี้ ผมก็แอบลุ้นอยู่ในใจ ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าออกโทรทัศน์รวมการแห่งเฉพาะกิจ
หัวหมาก จน ยาวไปจนเกือบสุดสน.
ถ่ายทอดสดทุกช่อง
หัวหมากเลยต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ
ลึกๆถ้าวันนี้ประยุทธ์คิดจะหาทางออกให้กับบ้านเมือง
แน่นแล้วก็ เต็มพื้นที่แล้วแต่ว่าก็ยังมีประชาชนแล้วก็มวลชนบางส่วนเนี่ยต่างค่อยๆทยอยกันเข้ามารับฟังการปราศัยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ย
อยากให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อ อยากให้ประเทศไทยมีอนาคต พูดมาคำเดียวว่าผมขอลาออก จบ
จ่านิวเนี่ยก็ได้มีการปราศัย
ไม่ต้องก้าวห่วงก้าวเขาไม่ต้องมาพูดถึงพญามัจจุราช
ถึงความไม่พอใจที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างกลุ่มของนักศึกษากับมวลชนเสื้อเหลืองเมื่อช่วงเย็น
พญามัจจุราชมีจริงไม่รู้แต่พลังของประชาชนมีจริงๆ ตอนนี้กำลังเคลื่อนทัพเดินหน้าไปสู่ทำเนียบรัฐบาลแม่ผมนึกว่ามันจะแน่จริงรีบขับรถหนีออกไปเลย ขับรถนั่งรถเบนซ์ออกไปพรึบ นึกว่าจะแน่จริงปล่อยให้ตำรวจตระเวนชายแดนถึงถังถึงถังอยู่ตรงแยกไปตรงแยกยมราช นะฮะแต่ตำรวจตรงรามโอ้ผมเห็นถอยถอยแล้วถอยอีกนั่นถอยไปถอยมา มันมีภาพความแตกต่างกัน นะฮะ
ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณข้างสน.
วันนี้ เพลงประจำตัวของประยุทธ์จันทร์โอชามีอยู่แค่เพลงเดียวไม่มีเพลงอะไรแล้วทุกคนก็รู้กันอยู่
หัวหมากก็ต้องบอกว่าประชาชนเนี่ย แล้วก็นักศึกษาเนี่ย ทยอย กันมาจน
one two three four five
แน่นเต็ม เวลา
นี่แหละครับคือเพลงขับกล่อมให้ประยุทธ์นอนหลับทุกคืน วันก่อนอนุทินชาญวีรกูลเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเล่าให้ฟังว่าผมส่งไลน์ไปหาท่านนายกคือไปหาไอ้เหี้ยตัวครับ ส่งไปบอกท่านนายกบอกท่านนายกนอนไม่หลับนอนไม่หลับเอาสิมึงนอนหลับได้ยังไงเพราะทุกคนก็เป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นแหละครับ แต่วันนี้น่าแปลก
ก็บางช่วงของการปราศัยนะคะ
ผมยังไม่เห็นพรรคร่วมรัฐบาลหน้าไหน
กลุ่มของ แนวร่วมนักศึกษารามคำแหงเนี่ยก็ได้มีการเปล่งวาจาออกมาเป็นระยะระยะนะคะสอดรับกับการปราศัยของจ่านิวนะคะ
แสดงจุดยืนอะไรพิทักษ์เสรีภาพของประชาชนเลย ปากกับปากก็บอกว่าปกป้อง หยุดจาบจ้วงสถาบันแต่ที่คนที่ยืนอยู่หน้ามึงที่มึงยืนกุมกระดอแล้วหยุดอยู่ข้างหลังคอยฟังมันวันไม่บอกมั้งอะให้หยุดคุกคามประชาชน ทั้งพรรคภูมิใจไทย
ตอนนี้นะคะก็ประชาชนนะคะ
ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ โอ้ยผมไล่ไม่หมดเป็นรัฐบาลผสมที่มีพรรคร่วมเยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้ตั้งยี่สิบพรรค
เดินทางมาที่สน. หัวหมากเนี่ยกันเต็มพื้นที่เลย นะคะ จะสังเกตได้ว่า
เราไม่เห็นแม้แต่พรรคเดียว
แถวเนี่ยยาวไปจนถึงบริเวณที่มีการก่อสร้างทางด้านหลัง
สงสัยกล้วยมันคาปากอยู่ครับตอนนี้
ซึ่งต้องบอกว่าการมารวมตัวกันในวันนี้ที่สน.
พูดเป็นอยู่ไม่กี่คำพูดเป็นอยู่ไม่กี่คำ
หัวหมากเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแค่นักศึกษา
เลือกตั้งรอบหน้าก็ดูเอาแล้วกันครับนอกจากพรรคพลังประชารัฐที่เราไม่ต้องไปเลือกมันก็มีพวกยี่สิบพรรคที่ไปหนุนไอ้เหี้ยตู่นั่นแหละอย่าไปเลือกด้วย
หรือว่านักเรียนเท่านั้นนะคะหากแต่ยังมีประชาชนจากหลากหลายอาชีพมาร่วมรับฟังการปราศัยในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
นะครับ นี่นะฮะ ทำมาเป็นว่า นะครับช่วงนี้เนี่ยทำมาเป็นว่าจะมีเปิดประชุมสภา ถ้าอยากคิดว่าจะอยู่จะอยู่ต่อถึงวันประชุมสภาผมคิดว่าอีกหนึ่งคำพูดที่มันควรจะพูดก็พูดอยู่คำเดียวแหละครับประยุทธ์พูดไปก็ไม่มีใครฟังทุกคนรอฟังคำเดียวจากประยุทธ์จันทร์โอชาขอลาออกจากตำแหน่ง ไม่มีคำไหนที่เราอยากฟังจากคนอย่างไอ้เหี้ยตู่แล้วใช่ไหมครับ คำนี้คำเดียวเท่านั้น
ซึ่งจุดยืนในการ
ทำไมผมถึงบอกว่าเวลานี้
ปราศัยข้อเรียกร้องในวันนี้นะคะก็ยังเป็นในเรื่องของต้องการที่จะ
ต้องเอาไอ้เหี้ยตู่ออกไป เพราะปัญหามันคือจระเข้ขวางคลอง
ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ที่ขวางทุกอย่างในการเปลี่ยนแปลงข้อเสนอเรียกร้องของประชาชน
รวมถึงเรียกร้องประชาธิปไตย
วันนี้มีการเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไป มันก็สั่งให้พรรคร่วม กับพวกสว ลากตั้ง ลงมติให้มีการทบทวนพิจารณาโหผมนึกว่าถ้าแน่จริงพวกมึงก็คว่ำกฎหมายนี้ให้พวกกูดูสิ นี่คือความไม่แน่จริงของพวกมัน ได้แต่เตะถ่วงเวลาต่อไป นี่นะครับข้อเสนอแค่นี้ อย่าหวังได้เห็นว่าจากไอ้เหี้ยตู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของไอ้เหี้ยตู่กับพวกพรรคร่วมแก้เพียงแค่ให้พวกมันมีอำนาจง่ายขึ้นเท่านั้น อ่าตรงนั้นด้านนั้นนะครับมีอะไรครับขอให้ถอยกลับมาก่อน มีอะไรอ่ะ อ๋อโอเคครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่เป็นการย้ายที่นั่งเฉยๆ อ่าตรงนี้นั่งลงก่อนนะครับนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เป็นเพียงแค่การขยับพื้นที่เล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นะครับ
อ่าเป็นการย้ายที่นั่งนะครับพอดีน้องๆการอาสาน้องๆนักศึกษาครับอ่าพอดีวันนี้คนมาล้นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยพยายามหาพื้นที่ให้ทุกท่านได้มีที่นั่งกันนะครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนั่งได้เลยครับไม่มีอะไรอ่าขออนุญาตพี่นิวนะครับอ่าท่านที่ยืนอยู่ฝั่งนั้นนะครับด้านหลังนี้ก็ยังมีที่นั่งอยู่ด้านหลังสุดนะครับแล้วก็ทุกท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับอาจจะขยับไปด้านข้างได้นะครับ
ขยับเข้ามานะครับขยับเข้ามา
น้องๆกาดนะอ่าน้องๆกาดของเรานะครับกำลังปิดถนนเลนหนึ่งนะครับเพื่อให้อ่าพวกเราได้มีที่นั่งกันนะครับนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจไม่มีอะไรนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับเอาเชิญพี่นิวต่อครับ
ก็นี่นะคะก็เป็นกลุ่มประชาชนนักศึกษานักเรียนที่มาร่วมชุมนุมกันในวันนี้แล้วก็อยู่ที่สน.หัวหมากนะคะนี่นะคะเราพยายามจะแพลนให้เห็นในภาพมุมสูงว่าตอนนี้เนี่ยจากตอนแรกเนี่ยที่กลุ่มมวลชนเนี่ยมากันแค่บริเวณหน้าสน.หัวหมากแต่ตอนนี้เนี่ย พื้นที่เนี่ยยาวไปถึงบริเวณที่ก่อสร้างจนเกือบจะชิดอีกมุมหนึ่งของถนนแล้วนะคะแล้วก็คาดว่าในวันนี้เนี่ยในคืนนี้เนี่ยจะมีประชาชนนะคะต่างค่อยๆเข้ามา ฟังร่วมกันร่วมฟังคำปราศัยกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นนะคะยังไม่ได้รับรายงานนะคะว่าบริเวณหน้าสน.หัวหมากเนี่ยทาง
ทุกวันนี้
กลุ่มแนวร่วมเครือข่ายรามคำแหงเนี่ยจะยุติการชุมนุมเมื่อใดนะคะ
วันที่ ขนาด ขนาด ขนาดจะใช้วิธีการสลายการชุมนุมมันยังไม่รู้ต้องไปจ้างที่ปรึกษาจากประเทศจีนมาใช้วิธีการสลายแบบฮ่องกง เวลานี้ประชาชนไม่ต้องการให้รัฐบาลจ้างที่ปรึกษาด้านการสลายม็อบครับประชาชนต้องการให้รัฐบาลจ้างที่ปรึกษาในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังตังกลับไม่สรรหาที่ปรึกษาที่มีความสามารถแต่ที่เรื่องขยะเรื่องหาเรื่องจะสลายม็อบหาดีเหลือเกิน ไปสรรหากันมาได้จากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะครับทุกวันนี้เนี่ยล่าสุดก็เซ็นสัญญงสัญญา
สำหรับเมื่อเวลาประมาณ
แทบจะประเคนประเทศประเทศไทยให้ประเทศจีนอยู่แล้วเที่ยวมาด่าว่าพวกเราขายชาติหาว่าเราเนี่ย
สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาหรือว่าเวลาทุ่มตรงนะคะทางจ่านิวเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทน
รับใช้สหรัฐอเมริกาและที่มึงรับใช้ประเทศจีนของไม่ได้ทุกวันคืออะไร
ขึ้นปราศัยนะคะโดยทางจ่านิวเนี่ยระบุว่า ขอแสดงความไม่พอใจที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างกลุ่ม
บอกว่าเราจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ทุกวันนี้สองปีผ่านไปได้มาสามจุดห้ากิโล
มวลชนเสื้อเหลืองกับนักศึกษาที่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
สามจุดห้ากิโลนี่ผมขอบอกนะรางรถไฟยังไม่เห็นเลยเห็นแค่ทางทางเป็นเอาหินมาโรยเอาไว้ให้ดู
ซึ่งก่อนหน้าที่จ่านิวจะขึ้นปราศัยเนี่ยทางตัวแทนของกลุ่มนักศึกษาค่ะ ได้มีการ ประกาศ
คอยรู้แล้วคิดดูถ้าเกิดประยุทธ์มันเป็นนายกต่อไปอีกยี่สิบปีทางรถไฟความเร็วสูงคงได้แค่จากปากช่องไปถึงมวกเหล็กเท่านั้นแหละครับ
ให้ผู้ชุมนุมนะคะเปิดแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือนะคะเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ในการกดดันให้ผู้กำกับสน. หัวหมากเนี่ยออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์การปะทะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ปาก็อยากจะอยู่ต่อบอกว่าอยากจะให้มียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี แต่ขอโทษทีคนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนก่อน ที่ชื่อว่าปรีดีดาวฉายเป็นรัฐมนตรีได้ยี่สิบวันยังอดทนอยู่กับคนอย่างไอ้เหี้ยตู่ไม่ได้และอยากให้ประชาชนอย่างพวกกูทนกับคนอย่างไอ้เหี้ยตู่ไปยี่สิบปีได้ยังไง ดังนั้นนะครับต่อจากนี้ เราต้องช่วยกันทำให้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าให้ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในอำนาจต่อไปได้
ส่วนขณะที่การชุมนุมบริเวณอื่นนะคะทราบว่าอย่างบริเวณอนุสาวรีย์เนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
และนะครับเราอย่าได้ถอย อีกหนึ่งเรื่อง คือเรื่องการข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
แล้วก็จะมีกลุ่มคนอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่ทำการ
ทำมาเป็นรับไม่ได้คนออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ปักหลักชุมนุมกันอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกันค่ะ
อยากรู้ไหมครับว่าอังกฤษกว่าที่จะทำให้กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจับกษัตริย์ไปตัดหัวไปแล้วคนหนึ่ง ไอ้ที่เราเรียกร้องที่ดูเบาไปเลยเราต้องเรียกร้องอย่างศักดิ์ศรี
ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ย ในหลายๆที่นะคะก็มีตัวแทนจัด
ทำมาเป็นทำหาว่าเรารุนแรงจาบจ้วง
ชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะคะกันเกือบที่จะทั่วประเทศเลย
ขีดเส้นใต้เอาไว้คำว่าปฏิรูป
ในต่างจังหวัดก็มีนะคะ
ไม่ใช่ปฏิวัติ ขีดเส้นใต้ให้สื่ออย่างแน่ชัวร์ได้เห็นว่าอย่ามาบิดเบือน
ส่วนในบริเวณกรุงเทพเนี่ยจุดหลักๆใหญ่ๆนะคะก็จะเป็นที่บริเวณอนุสาวรีย์นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยได้รับรายงานมาว่า
อย่ามาตีรวนเจตนารมณ์ของประชาชน นะครับ และปัญหาที่สำคัญนะครับ
ทางอนุสาวรีย์เนี่ย ได้มีการ เคลื่อนขบวนเพื่อที่จะไปทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
ทุกวันนี้ ความเชื่อมั่นหลายๆอย่างต่อสถาบัน ของชาติประชาชนก็ลดลงลดลง แต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรนอกจากการใช้วิธีการเดิมๆใช้ม็อบชนม็อบใช้การดำเนินคดี นี่กระจิตกระใจจะไม่ปรับตัวให้ประชาชนอย่างพวกเราเห็นก็หน่อยเหรอ กระจิตกระใจจะใช้วิธีแบบหกตุลาอย่างเดียวเหรอ นะครับกระจิตกระใจจะไม่
สำหรับการชุมนุมที่บริเวณหน้าสน.
จะเห็นว่าเราเนี่ยไม่มีกระดูกสันหลังไปตลอดปีตลอดชาติอย่างนั้นใช่หรือไม่
หัวหมากนะคะก็ เริ่มขึ้นนะคะเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
การที่เราเรียกร้องว่าให้ศักดินาจงพินาศ
กว่าๆเกือบหกโมงนะคะหลังจากที่ทางน้องๆเนี่ยได้มีการเคลื่อนพลนะคะออกมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงหลังจากที่
ตัวอย่างสถาบันกษัตริย์ในหลายประเทศในโลก ก็มีให้เห็นนะว่าการดำรงอยู่ของสถาบันกษัตริย์มีอยู่ได้โดยมีระบอบประชาธิปไตย
เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ยก็เลยทำให้กลุ่มนักศึกษาเนี่ย จะต้องทำการ ย้ายขบวนนะคะมาปักหลักกันอยู่ที่สน.
ที่เป็นเสรีนิยม
หัวหมากซึ่งต้องบอกว่าการชุมนุมบริเวณหน้าสน.
มีอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีระบบศักดินา
หัวหมากเนี่ย เป็นไปด้วยความสันตินะคะ
ทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับทำไมเราจะให้ระบอบศักดินามันล่มสลายไปจากสังคมนี้ไม่ได้ เพราะเราไม่ต้องการจะเป็นแค่สัตว์ไร้ไร้กระดูกสันหลังเราต้องการจะเป็นคนเต็มคนเป็นคนที่มีเสรีภาพ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางตัวแทนของกลุ่มนักศึกษาเนี่ย
และเป็นคนอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นแค่สัตว์เลี้ยงคานคอยหมอบกราบหมอบคานว่าเขาจะว่ายังไงอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนกัน ขึ้นปราศัยกันที่หลังรถกระบะนะคะบริเวณหน้าสน.
เราต้องการเป็นคนใช่ไหมครับ
หัวหมากซึ่งในหัวข้อหลักๆนะคะของการชุมนุมเนี่ยก็ยังคงยึดสามข้อหลักก็คือต้องการสสรที่มาจากประชาชน
เป็นคนที่มีกระดูกสันหลัง นะครับ ช่วยกันนะครับเน้นย้ำกับสื่อเนชั่วสื่อชั่วๆพวกนั้นไป
รวมถึงต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชน
มีอยู่ไม่กี่ช่องนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะก็จะเป็นต้องการให้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ขู่จะปิดช่องนั้นขู่จะปิดไว้ทีวีขู่จะปิดเดอะ เดอะสแตนดาร์ดขู่จะปิดเดอะเดอะรีพอร์ต
ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะคะรวมถึงมีการให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเปิดไฟนะคะจากโทรศัพท์มือถือ
แต่อีช่องเนชั่วนี่ไม่เห็นแตะต้องอะไรเลย กลัวไม่รู้เหรอ
แล้วก็แสดงเชิงสัญลักษณ์เพื่อที่จะกดดันให้กับทางผู้กำกับสน.หัวหมากเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบหลังจากที่เมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันคือมีการปะทะกันนะคะระหว่างกลุ่มนักศึกษากับมวลชนเสื้อเหลืองที่บริเวณลานพ่อขุนนะคะ
ว่าเป็นเครื่องมือของพวกมึง กลัวพวกเราไม่รู้หรอกครับ แหมผมนึกว่าทุกวันนี้เนี่ยเนชั่วเนชั่นเนี่ยทำหน้าที่ดีกว่ากรมประชาสัมพันธ์ซะอีก ช่องสิบเอ็ดหอยม่วงเนี่ยทุกวันนี้ผมนึกว่าไม่มีอยู่แล้ว นะครับมีเนชั่วคอยดีเบตปกป้องประยุทธ์ไปวันๆอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งมันก็อยู่ในข้อเสนอเรียกร้องที่เราเรียกร้องให้มีการหยุดคุกคามประชาชน
ส่วนบรรยากาศที่ด้านนอกบริเวณด้านหน้าสน.
นั่นก็คือ
หัวหมากเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มประชาชนนะคะของ
ให้ ต้องมีการยุติ การประกาศ พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรง
นักศึกษารามคำแหงเนี่ยแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ได้
ที่ประยุทธ์จันทร์โอชามันประกาศออกมา
มีแถวยาวไปจนถึงบริเวณทางที่ก่อสร้างแล้วนะคะแล้วก็แต่ว่าถึงแม้ว่ามวลชนจะมากันเยอะแล้วก็แน่นขนาดสน.
ประเทศไทยทุกประเทศในโลกมีการใช้กฎหมาย ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นการมีภัยพิบัติ
หัวหมากเนี่ย
การมีสงคราม
การจราจรบริเวณด้านนอกนะคะด้านหน้าสน.
การมีเหตุจลาจล เขามีไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิปกป้องเสรีภาพปกป้องความเป็นอยู่ชีวิตของประชาชน
หัวหมากเนี่ยก็ยังค่อนข้างเคลื่อนที่ไปได้นะคะ
แต่วันนี้ประเทศไทยกฎหมายเหล่านี้มีไว้แค่ปกป้องค้ำจุนอำนาจไอ้เหี้ยตู่คนเดียวเท่านั้นอย่างนั้นหรือ
สำหรับการขึ้นปราศัยของจ่านิวนะคะในแรกเริ่มเลยเนี่ยก็แสดงความไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ทางกลุ่มนักศึกษาถูกมวลชนเสื้อเหลืองเนี่ยปะทะแล้วก็
แล้วเราจะให้เห็นว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรงอย่างนี้มันมีสภาพเป็นกฎหมายได้อย่างไร มันน่าจะมีศักดิ์เป็นแค่กฎหมายกับกฎหมู่เท่านั้น
ทำร้ายร่างกายนะคะซึ่งทราบมาว่ามีนักศึกษาเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ
กฎหมายต้องคุ้มครองประชาชน แต่นี่มันคือกฎหมายกฎหมู่ที่ไว้คุ้มครองไอ้ตู่เท่านั้น เลิกใช้กฎหมายมากดหัวประชาชนเพื่อคุ้มครองประยุทธ์ให้อยู่รอดไปวันๆในวันสุดท้ายของประยุทธ์มันจะมาแล้วแต่คนอื่นๆตำรวจทหาร
สำหรับการชุมนุมในวันนี้ทางตัวแทนของนักศึกษารวมถึงจ่านิวเองเนี่ยก็ยัง
คุณยังต้องอยู่กับประชาชนไปไม่รู้อีกนานเท่านาน
แสดงจุดยืนนะคะว่าจะชุมนุมกันอย่างสันติ
เพราะประชาชนเขาบอกแล้วว่าฆ่าเท่าไหร่ก็ฆ่าไม่ตาย
ไม่ใช้ความรุนแรง
เพราะประชา ชนก็คือประชาชนจะดำรงอยู่ต่อไปไม่ว่าชนชั้นนำจะเป็นใครชนชั้นปกครอง
บริเวณที่ด้านนอกริมถนนนะคะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีเสียงบีบแตรของรถจักรยานยนต์นะคะ
จะเปลี่ยนไปยังไงประชาชนก็คือประชาชน
แล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้มีการส่งเสียงโห่ร้องออกไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้
ก่อนประชาชนไปมันจะเป็นประเทศชาติได้ยังไง ใช่ไหมครับ ก็ผมขอสุดท้ายอย่างนี้เพื่อไม่ให้เวลามากเกินไปนะครับ
ต้องบอกว่าบริเวณพื้นที่สน.
เรา
หัวหมากเนี่ยบริเวณที่ทำการชุมนุมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ต้องช่วยกัน ผมอยากจะพูดเติมท้ายว่า
จำกัดนิดนึง
ตอนที่เกิดการรัฐประหารในปี
นะคะแต่ว่าผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้มีการนั่งแถวเป็นระเบียบแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในตอนนั้นก็พวกเรา มีคนจำนวนหนึ่งออกมาต่อสู้ออกมาเรียกร้องให้มีการ
ผู้ชุมนุมเนี่ย ได้มีการ ได้มีแถวเนี่ยยาวไปจนถึงบริเวณเกือบจะถึงถนนด้านนอกที่ทำการก่อสร้างแล้วนะคะ
ยุติ ล้มล้างการทำรัฐประหารของไอ้เหี้ยตู่ ของประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ในวันนั้น
ซึ่งถ้าเราเห็นจากบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่า
เรา เชื่อว่าคนจำนวนหนึ่งเชื่อว่า
ในตอนแรกเนี่ย ผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะมีแต่นักเรียนนักศึกษา
ยังไงยังไง มันก็คงจะขอเวลา
นะคะแล้วก็น้องๆแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเลิกงานหลายคนเลิกงานแล้ว
อีกไม่นาน เราเชื่อว่าตอนนั้นมีคนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าน่าจะเป็นเหมือนคณะรัฐประหารที่ผ่านมา
ก็จะมีประชาชนหลากหลายอาชีพนะคะมาเข้าร่วมกัน รับฟังการปราศรัยในวันนี้ด้วย
อยู่ปีหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไป พอเป็นยังไงครับพอประชาชนไม่ออกมาต่อต้านมันแถมให้ประชาชนเลยห้าปีมันก็ยังไม่ไป
ส่วนที่บริเวณด้านหน้านะคะซึ่งเป็นเนี่ยค่ะข้างๆสน.
ดังนั้นผมจึงจะบอกว่ารอบนี้
หัวหมากเนี่ยก็มีประชาชนเข้ามารับฟังการปราศรัย
เรามีโอกาสได้ออกมาแล้ว อย่าได้ถอย
แน่นขนาดเช่นเดียวกันกับบริเวณด้านหน้าสน.
เหมือนช่วง ช่วงเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนมิถุนาปีสองห้าห้าเจ็ด
หัวหมากเลยค่ะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็นบริเวณที่ค่อนข้างที่จะลึกลงไปเกือบท้ายสน.
เพราะถ้าเราถอยเมื่อไหร่
หัวหมากเลยก็อาจจะทำให้
ไอ้เหี้ยตู่จะหันมาแว้งกัดประชาชนอย่างหนักอย่างแน่นอน
อ่าแน่นขนาดกันสักนิดนึงนะคะ
ในเมื่อไอ้เหี้ยตู่คือปัญหาและต้นตอของความวิบัติความเฮงซวยที่เกิดขึ้นกับประเทศเรา เราที่มีความหวังว่าอยากจะเห็นประเทศที่เราของเรามันดีมีอนาคตมีความหวังเราก็ต้องไล่ไอ้เหี้ยตู่ออกไป ให้เร็วที่สุดได้ไหมครับ เราหลังจากนี้จะไม่ยอมแต่ละวันให้เป็นวันสุดท้ายการนับถอยหลัง ของการอยู่ในอำนาจของมัน และเราจะนับถอยหลังและเริ่มนับศักราชของประชาชนอย่างแท้จริงสักทีครับพี่น้อง
แล้วก็ขณะที่สถานการณ์ด้านนอกนะคะของการชุมนุมทั่วประเทศเนี่ย
อย่าได้ถอยเด็ดขาด ในวันนั้นผมยังบอกเลยว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วผมอายุยี่สิบต้นๆเพื่อนหลายคนก็บอกอย่าไปต่อต้านเลยรัฐประหาร
ต้องบอกว่ารายงานล่าสุดเนี่ยบริเวณการชุมนุมที่ บี ทีเอสเนี่ยต้องบอกว่า บีทีเอส เนี่ยเปิดปกติทุกสถานีนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศปิดชั่วคราวสี่สถานีก็คือสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เป็นยังไงล่ะครับ หกเจ็ดปีที่ผ่านมา มันทำลายศักดิ์ศรีทำลายเกียรติภูมิประเทศเราขนาดไหน เรากล้าไปบอกคนอื่นได้ว่า
สนามเป้าพญาไทแล้วก็ราชเทวีนะคะเนื่องจากมีผู้ชุมนุมมารวมตัวกันเนี่ย
คือ เราอยู่ในประเทศไทยที่มีรัฐบาลโง่ๆอย่างนี้ มีรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชน
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาก็ได้รับรายงานมานะคะว่ารถไฟฟ้าบีทีเอส
เมื่อก่อนเราเคยบอกกันต่อไปว่าประเทศไทยเราคือประเทศประชาธิปไตยประเทศแรกๆในเอเชีย
เนี่ยเปิดให้บริการตามปกติทุกสถานีแล้วเมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกา
วันนี้เรากลายเป็นประเทศเผด็จการทหาร
นะคะ
ที่สืบทอดอำนาจ
แล้วก็ทางผู้ชุมนุมในตอนแรกที่รวมตัวกันอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ย
เราจะได้กลับไปพูดกับชาวโลกทีว่าเราได้เป็นประชาธิปไตยหลังจากไอ้เหี้ยตู่และ
ก็ได้เคลื่อนขบวนไปเพื่อที่จะไปชุมนุมกันยังที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นับต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอปิดท้ายเพลงประจำตัวต่อไปนี้นะครับใครถามว่าเพลงประจำตัวประยุทธ์จันทร์โอชาเพลงอะไรครับ one two three four five
ขณะที่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้า
two three four five
สิบนาทีนะคะ ทางกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเนี่ยเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังคงปักหลักแน่นสน.
ใครบอกเพลงเหล่านี้เพลงประจำตัวไอเราก็ทำตามสัญญาจริงๆแล้วมันทำตามสัญญาของมันมากกว่า
หัวหมากเลยนะคะจนถึงตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้ว
เพลงพวกนี้คือแค่ลม
แต่ว่าผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังทยอยเข้ามากันอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังคงปักหลักกันแน่นที่สน.
นะฮะ หรือใครเจอประยุทธ์จันทร์โอชาก็เปิดเพลงนี้เข้าไปแล้วก็ถามไหนละสัญญาของเมือง
หัวหมากเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางผู้ชุมนุมเนี่ยได้มีการเปิดไฟทางโทรศัพท์มือถือเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้ตำรวจสน.
นะครับก็ยังไงขอให้ทุกคน ช่วยกันส่งต่อกำลังใจ เราจะต้อง
หัวหมากเนี่ยออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มีนักศึกษา
ต่อสู้กัน อย่าได้ถอยเพราะถ้าถอยรอบนี้
ถูกมวลชนเสื้อเหลืองเนี่ยทำร้ายนะคะจากเหตุการณ์ปะทะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
มันลึกยาว นะครับ ยังไงก็ช่วยกันส่งเหรียญให้เผด็จการวันก่อนผมพูดผิดมันต้องเป็นปังอะไรนะปังกุลีปังกุลีปังกุลีเย่ผมเรียกเป็นปังกุลีย่า ผิดจำผิด
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทางที่ชุมนุมสน.
บางทีเนี่ยด้วยอายุที่มากขึ้นบางทีเราเริ่มความจำเริ่มไปแล้วมันปัง
หัวหมากเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศนะคะว่า จะยุติการชุมนุมเมื่อไหร่นะคะ
อาประชาชนปังอะไรครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย
แต่ท่านนายกนี่ต้องปังอะไรครับปังปีหน้า
ก็ยังมีแกนนำเนี่ยทยอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
อ่า พร้อมกันประชาชน
ขึ้นกล่าวปราศัยนะคะ ซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย
ประยุทธ์ ปังปีหน้า
ก็คือจ่านิวนะคะที่ได้ขึ้นปราศัยเมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาหรือว่า
ปังปีหน้าเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปท่องให้ถูกนะครับปังปุริ
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนั่นเองนะคะ
อ่าไม่ใช่ปังปุริยาเดี๋ยวไปมาจะเป็นปาปิรัญญาแทนแล้วอย่างนั้นนะฮะ ให้นั่งให้ใครเครียดนิดหน่อย
นอกจากผู้ชุมนุมที่มาในวันนี้แล้วเนี่ย
นะครับแต่
ก็ยังมีบรรดาสื่อจากหลายสำนักนะคะที่มาปักหลัก
นะฮะ วันพรุ่งนี้ผมคิดว่าในฐานะที่ผมได้มาร่วมกับ
การ ชุมนุมในวันนี้เพื่อรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
มาร่วมกิจกรรม มาร่วมงาน ของประชาคมชาวรามคำแหง ผมก็อยากจะดูที่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเห็นผู้บริหารสักคนหนึ่งเดินมาแจ้งความที่สอนอไหมว่า
สำหรับตัวแทนที่ได้ขึ้นปราศัยนะคะของกลุ่มนักศึกษาเนี่ยต้องบอกว่า
มีพวกเสื้อเหลืองมาทำร้ายนักศึกษาของตัวเอง
มีทั้งนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่มีทั้งศิษย์เก่านะคะแล้วก็รวมถึงจ่านิวที่มาร่วมปราศัยกันในวันนี้
มันจะออกไหม มันจะเห็นใครสำคัญมากกว่ากัน นะครับหรือสรุปแล้วมหาลัยนี้มีไว้ให้พวกหัวคะแนนพรรคพลังประชารัฐมาเดินเล่น เดินเล่นไม่พอยังมาแว้งกับนักศึกษาอีก นะครับ ก็ยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอเรียกร้องสื่อตรงนี้อยู่ บันทึกไว้เลย record ไว้เลย ว่าพรรคพลังประชารัฐจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงมิฉะนั้นนี่จะเป็นข้อกล่าวหาที่ผมกล้ากล่าวหาเลยว่าพรรคพลังประชารัฐหนุนหลังไอ้พวกนี้ มาฟ้องผมก็ไม่กลัว
สำหรับการปราศัยนะคะก็มีบางช่วงบางตอนบางจังหวะในการปราศัยเนี่ยที่ผู้ชุมนุมถ้าหากว่าเห็นร่วมกับ
แต่มาทำระยำอย่างนี้กูไม่ยอม ดูสิครับประยุทธ์จันทร์โอชาประวิตรประวิตรวงษ์สุวรรณจะพูดยังไงไม่เลิก
ที่แกนนำหรือว่าผู้ปราศัยกำลังปราศัยอยู่เนี่ยก็จะมีการปรบมือหัวเราะนะคะ
ไม่เลิกมึงก็กลับไปไปนอน นี่ก็อีกตัวหนึ่งสำคัญนะครับว่าท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะพูดยังไง หรือที่ผ่านมาทำร้ายประชาชนจนเคยตัวแต่รอบนี้ทำมาทำร้ายประชาชนที่รามคำแหงมันไม่จบง่ายๆแน่ๆผมขอบอกเท่านี้
ตอนนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีการ
นักน้องนักเรียนนักนักศึกษาได้ข่าวว่ามีนักเรียนโรงเรียนสาธิตของรามคำแหงด้วยใช่ไหมครับที่ถูกทำร้าย
นี่เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัวออกไปนะคะจนถึงติดฝั่งริมถนนเลยนะคะเนื่องจาก
ดูสิครับว่าผู้บัญชาการจะมาไหม
ตรงนี้เนี่ยพื้นที่บริเวณสน. หัวหมากเนี่ยค่อนข้างที่จะเออคับแคบนะคะ
ถ้าไม่มาสุดท้าย
คือถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยตอนนี้คือเต็มหมดแล้ว
การยังดูเบาไปเลยต้องด่าว่าพวกนี้มันไม่มีหัวใจความเป็นคน นะครับอ่ะเอาอีกสักครั้งหนึ่งร้องเพลงประจำตัวไอ้เหี้ยตู่กัน one two three four five
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยได้รับรายงานมานะคะว่าเดี๋ยวทางจ่านิวเนี่ยก็จะ ปราศัยเสร็จแล้วนะคะซึ่งจ่านิวเนี่ยจะปราศัยประมาณสามสิบนาทีแล้วก็จะลงจากเวทีปราศัยนะคะ
ใจที่มึงยังหน้าด้านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ก็ต้องฟังเพลงนี้ไปทุกวี่ทุกวันนั่นแหละ ขอบคุณครับ
นะครับขอเสียงตบมือดังๆให้จ่านิวหน่อยครับ นะครับจ่านิวนะครับถ้าทุกท่านยังจำได้จ่านิวโดนลอบทำร้าย
ตอนนี้นะคะก็จ่านิวเนี่ยได้ปราศัยเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้ลงจากเวทีปราศัยไปแล้วนะคะ
อาการบาดเจ็บสาหัส แต่ทุกท่านจำได้ไหมครับ วันนี้ยังจำข้าว จับคนที่ทำร้ายจ่านิวไม่ได้เลยครับ
ซึ่งหลังจากที่จ่านิวลงจากเวทีปราศัยเนี่ยก็มี
ตำรวจประเทศไทยทำงานกันยังไงครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่หน้าสอนอนะครับ
นักศึกษารามคำแหงนะคะซึ่งเป็น
เรามาด่านเรามา
ตัวแทนขึ้นมากล่าวปราศัยต่อกับผู้ชุมนุมนะคะ
มาถึงสถานีตำรวจแล้ววันนี้ เรียกร้องถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเมื่อไรคุณจะจับคนที่ทำร้ายจานิวได้ครับ
โอเค ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว เราจะทำการลงไลฟ์กันก่อนแล้วถ้าหากมีความคืบหน้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กล้องวงจรปิดก็มี นะครับภาพก็มีหรือว่าคุณส่ง